สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่สามมีสมาชิกดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธารากรศักดิ์ชื่อเล่นชื่อไอฝนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศักดิ์ชัยอุทัยกร ชื่อเล่นแม็กกี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนาพรบุตรมนชื่อเล่นแป้งค่ะ
และตัวผมเองชื่อเด็กชายธิศักดิ์อันวงศาชื่อเล่นชื่อโดมครับ วัน
วันนี้พวกเราจะมาประกอบอาหารเมนูปลาราดพริก
วัตถุดิบ วัตถุดิบของพวกเรามีดังนี้ปลานิล
พริกโขลกละเอียด กระชายหั่นฝอย กระเทียม เกลือ พริก
เครื่องปรุงของพวกเราก็มี น้ำตาลทราย ใบมะกรูด น้ำมะนาว ชูรส น้ำอุ่น น้ำปลา น้ำมันพืชค่ะ
มาดูขั้นตอนการทำของพวกเราเลยค่ะ
น้ำมันเดือดแล้วใส่เกลือนิดนึงเพราะไม่ให้มันติดกระทะนะครับ
โอเค
เริ่มอร่อย
ไฟพอประมาณนะครับ ไฟต้องพอดีนะครับ ไม่แรงมาก ไม่อ่อนมาก เดี๋ยวทอดปลาได้อร่อย ต้องรอให้มันสุกก่อนครับค่อยกลับด้านปลาต้องเหลืองแบบพอดีแบบนี้นะครับ ถึงจะน่าทาน
ปลาสุกแล้วเราก็จะมาตักปลาออกนะครับ
ต้องให้สะเด็ดน้ำมันใช่ไหมครับ
ให้มันสะเด็ดน้ำมัน
ตอนการผัดน้ำราดครับ ผัดพริกให้หอมก่อนครับ เทเลย
มาติดตาม
เราดูจะจามไหม นี่ก็จะหมดแล้ว แต่จามมานอก คั่วให้หอมนะครับ เมื่อมันหอมแล้วต่อไปเราก็ใส่
น้ำตาล
กระชาย
กระชาย
ไปเลย
ด้วยต่อไปนะครับ
ใส่น้ำอุ่นนิดนึงค่ะ
น้ำอุ่นนิดนึง
โอ้โหควันมาแล้วจ้า
ปรุงรสครับ
ใส่อะไรบ้างครับปรุงรสแม็กกี้ใส่อะไรบ้าง
ใส่น้ำตาล
อ่าน้ำตาล ใส่ไปกี่ช้อน
หนึ่งช้อน
พอไหมหนึ่งช้อนเอาอีกสักช้อนนี้ เออ อ่า น้ำปลา
บีบหมดขวดเลย
บิดหมดขวดเลยคะ <laughs> ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วอะไรอีกคะ
ใส่น้ำมะนาว
โอ้มีน้ำมะนาวด้วย อ่า ใส่ลงไปเลย รสชาติจี๊ดจ๊าดใช่ไหมคะ
เกลือลงนะเกลือเกลือลงนะ
ว้าว
น้อย
อุ้ยรสชาติยังไงคะมันรสชาติยังไงมันถึงเอ้ยนี่
เปรี้ยวๆนัว
นัวเนี่ยนัวแล้วเหรอ ไม่เค็มมากนะคะ
ๆไม่ครับ
โอ้เติมอะไรอีกไหมขาดอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
ขาดแล้วพอดีแล้ว โอ้ต่อไปต้องต้องมาทำอะไรทีนี้ได้น้ำราดละ
ใส่ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดหอมๆเลย โอ้สูตรใครเนี่ย ไปศึกษามาจากไหนนี่ อินเทอร์เน็ต YouTube โอ้เขาพาทำแบบนี้เนาะ
และที่แล้วผมก็จะเอาน้ำราดปลาเลยนะครับ
โอ้ใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆหน่อย ว้าว ปลาราดพริกกว่าสั้น สูตรปหกนะคะเนี่ยน่าทานไหม เป็นไงครับพวกเราพอใจไหม โอ้ยน่าทานเลยนะเนี่ย อืม
อย่าเพิ่ง เอาสัตว์ราดให้มันเต็มเลย น้อยเกินไปเปล่า
งานการประกอบอาหารเมนูปลาราดพริก กลุ่มของพวกเราทำได้น่าอร่อยมากครับ
ไหนยื่นมาดูซิ ว้าว เดี๋ยวครูขอชิมนะคะได้กี่คะแนน โอเคกลุ่มกลุ่มที่ สามเมนูปลาราดพริกนะคะเรียบร้อย เนื้อปลาเนื้อปลา ชิมค่ะชิมชิมหลายๆคน
เนื้อปลากรอบ
เนื้อปลากรอบ
กรอบดีมากเลย
กรอบดีมากโอ้สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด